เอานี่พี่น้องนี่เด้นี่
มาเป็นได้ให้มันเก็บ เก็บ
เบิ่งนี่พี่น้องโอ้
เก็บเอามันลาย
ชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องจ๋า บ่ได้ดำไร่ดำนาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย เนาะอยู่เขตบ้านนอกคอกนาเฮาก็สิประมาณนี้ มีงัวก็ไปเลี้ยงงัวจ้าบ่ได้เกี่ยวยุงเกี่ยวหญ้าดอกพี่น้อง เลี้ยงตามป่ากราบสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อสิไปซ่อมเบิ่งเฮ็ดกับบ่าวเอื้อจ้า นะจ๊ะเพื่อว่าได้ตืมอีกจักดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย
ไปหาเลี้ยงงัว
ไปหาเลี้ยงงัวบ่เฮ้ย นะจ๊ะ
ไปเลี้ยงงัววันนี้เปลี่ยนคนเลี้ยง
จ้าสวัสดีจ้าหลานสาวสองน้องนางสิไปหาเลี้ยงงัว
ไปพี่น้องไปหาเลี้ยงงัว เขาไปได้หาเห็ดได้เขาไปหา
คนที่ไปหาเฮ็ดกับไปไปเลี้ยงงัวกับไปมา
ไปหาซองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเธอว่าได้จักดอกสองดอก
ไปเลี้ยงงัวเขาป่าเขาก็มีเฮ็ดนำ
เขาชวนยามึงไปเลย
เข้าไปในสวนโอ้ยบ่ทันแล้วดอกเบิ่งได้นั่นมาแล้วมาเผาแล้ว
เขา
โอ้
แล้วมาเลี้ยงงัวใส่มัน
หัน
อันนี้นะ
ฮะดี
เจ็บเห็ดบ่
นั่นเก็บเห็ดบ่ โอ้
เจ็บแล้วแม่ปีนี้เขาสู้ประมาณแท้ บ่เขาจะเก็บน้ำเจ้า
มาพี่บักมีด
ได้บักหลาย
บักมีดมันยานสันพี่น้อง
พี่กระต้าครับ
ห้องไผ่ ห้องผู้ใด ห้องผู้ใดนี่นั่น
มีแต่ขวดน้ำ
เอาอีหยังอันนี้นะเฮ้ย ลักบ่ เราไปเฮ็ดโซน ป้าไปซ่องเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักสิได้บ่ได้แหละก็จังรอติดตาม
จ้าผู้อื่นนะจ้าได้จ้าดีประชาจะคล้องเราบ่ได้จักดอก
สภาพมาเฮ็ดพี่น้องจ้ากราบสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ มาหาซ่องเบิ่งเฮ็ดกับบ่าวเอื้อสองคน เนาะ พี่ตุ๋ยเพิ่นเฮ็ด หัวเพื่องเพิ่นจ้า กับบ่าวน้ำเนาะกับหาซองเบิ่งก็ว่าเห็นจากดอกจากไกลตื่มกันสิน้อยหนึง เนาะพี่น้องจะรอติดตามนะจ๊ะ หน่อไม้เพกพี่น้องจ้าเมืองนี้นี่ เหลืองอ้อยอยู่นี่นะกำลังขึ้นจ้าพี่น้อง หน่อไม้เพกนี่ก็ได้เนาะ บ่เห็นดอกเห็ดพี่น้องจ้า เห็นแต่ดอกคุลูนางอ้วจ้า ดอกคุลูนางอัวนะจ๊ะนี่สวยงามมากเลยนะจ๊ะยามกลางคืนตอนเที่ยงคืนแล้วมันจะหอมพี่น้อง ดอกคุลูนางอัวนี่นะ ตอนกลางคืนแล้วมันจะหอมมากเลยนะจ๊ะ เห็ดพี่น้องจ้าเห็ดปวกจ้าสมซื่อ นั่นแล้ว
ก็จะมาออกอยู่ใกล้อีกเตียงค่ะทุกคน
ไก่เที่ยงจ้า <laughs> เอามันสิไปเก็บใส่ได้อีกนี่
เอา
นี่จุ่มหนึ่งเอามาจุ่มใหญ่นี่ซะ เอานี่พี่น้องนี่เด้นี่
มาเป็นได้ให้มันเก็บ เก็บ
เบิ่งนี่พี่น้องโอ้
เก็บเอามันลาย
มันมีตอนนี้ มันมีแค่นี้เบิ่งนี่พี่นางเฮ็ดก็ได้
โอ้ย
ก็ จิมี เห็นอยู่
เห็นอยู่ เนาะ กำลังโพ้นเลยจ้านี่อีน้อย ทางนี้อีน้อยนี่
นี่คือ ดีได้ตื้มกันอีดาอีเฮ้ย
กำลังแตกเขิบได้ตื้มกันอยู่
ตื้มกันอยู่ ย่าเอ้ย
อย่ามาเด้อ
อย่ามาเลยย่า
<laughs>
มาเก็บอารมณ์ยามมื้ออื่นเช้านะเขาตื่นประทันเดี๋ยว
บ่อย่าไปบอกเรา ย่าเธอนั้นอย่าไปบอกเราฉันสิมาแต่เด็กมื้ออื่นนั่น
เราจะมาเยือกเอาแต่คืน
กูก็จะเยื่องคือกัน เราอยาก
มาเยือกโลดบ่ได้มันมีแต่ซอดีแล้วมันสิได้สัปดาห์อีก
เราย่านขี้กันคาก
เอาขี้กันคากมาปล่อยบ่
ก็เราย่านผีหลอกเราอ่ะ
โอ้ยพี่น่ะรับบ่ยานละล้านขี้กันคาก นี่พี่น้องยังงามอยู่
ดอกหนึ่ง ขางทางไหนเว้ย โอ้ยเนาะ
ได้แต่ซ้ำนี่พี่น้องโอ้ยพอได้แต่ส้มซื้อว่าเก็บเห็ด หาเราอีปลาน่ะบ่มีจ้า มาออกดูแป่น
อยู่เดินพี่เนาะ
นี่ นะจ๊ะ
บอดคนบ่เลาะ
เบิ่งอีกเด้อ
เบิดแล้ว
เวลาหญ้าปลาเก็บ
จะไปบอกเรา ไปหาบอกเรา ว่ามันออกแถวเดิน ไป
เบิดบ่ ไปเลาะเบิ่งอีก เลาะอยู่ป่านะคะบ่ออกพี่น้องเอ้ย น่ะมาออกอยู่ในเดินนี่ ก็เลยว่าสิพากันเลาะเบิ่งแล้วก็สิพากันเมื่อซะพี่น้อง มันบ่ได้เด้พอได้เก็บแต่ เนาะ สักซ้ำเด้า สิหาเลาะเบิ่งแถวอุ้มแถวโพนเดี๋ยวล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิออกจ้า เนาะ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยซอยเหม็น ได้อยู่5-6 จุ่มโอ้แมงอะไรเดี๋ยวโอ้ว้าว แมงคามจ้ะ
แมงน้ำคลืม
แมงคามพี่น้องใจโอ้แววตายเลยโอ้ยังอยู่ได้พี่น้อง
ไม่ใช่แค่เดินนะ
ในเดินในโพสนั้น
ผ่อนดิผ่อนดิลมดีกว่า
แมงคามจ้า
พอดีกรุบแกร่
นะจ๊ะ
เราอยากจงไว้ก็มูมันซื่อๆดอก มันเหลือหมดแล้ว
นี่พี่น้องจ้าเห็ดเพื่อนก็ได้ซ้ำนี้ละจ้าอู้ยไก่บาสะมูนมีเบิดละ เก็บเอาก่อนพี่น้องโอ้ยกับโฟกัสได้ซะเลย เก็บเอาก่อนจ้าสิไปปิ้งสีกินนะโอ้เถ่าพอแห้ง เอาว้าวว้าว ยัดไว้พี่น้อง เห็ดเพืองจะหาเห็ดปวกบ่ได้ก็เอาเห็ดเพืองนี่แต่ว่านี่เบิ่งนี่ คันไก่บ่มาสะนะโอ้ยสับสิได้กินพี่น้องโอ้ย มันสิยังมันสิเรืออยู่เฮ้ย
ยัง
มันสิเรืออยู่
แล้วกันมันบอกเกมไปยัง
เนาะป้าไปซะ
เอาเลยแล้วมันเปล่านะเปล่าไปนะ
บ่ อู้ตัวที่เท่าแล้ว บ่เห็นมัน เท่าแล้วเท่าแล้ว จงไว้ซ้ำมันคือสิใหญ่อยู่ดอกนี่ซองจุ่มเนาะพี่น้อง นี่นั่นคือว่าจะตุย ว่าจะตุยไปนี่นั่น เจ้ามาซ่าพูดแล้ว
เออเออเออ
คอยซื้อเบิดแล้วเจ้ามาซ่าเบิ่งหาหน้าทอ
อาเต้คอยลักเปิดกล่องเจ้า เอ้า
เอ้ากล้องคือหลักเปิด
ไปแล้วเจ้าของกล้องนะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้น
อุ้ยโทษโทษ
อาร์ต มีข้าวหมูอันอายุ
เมื่อวาน
ข้าวหมู ฮะ เอามาให้ฉันแน่ฉันหิวข้าว
เจ้าปะทิวมาแต่ซิเลกระดักกระโด
หิวข้าวชื่อข้าวกินก็พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหน้าบ่ลาย
เจ้าของ โทรศัพท์บ่อยู่ลักเปิดกล้อง กินต้มหมักถั่วดินกินแล้วเขาก็สิไปบ้านเอสีเขาสิไปเล่นบ้านเอสีมื้อนี้นะ เอสีทั่ว มาซูน กินต่ำนึงเพื่อนเพิ่น
เฮานี่แหละชวนเล่า
ไปหาเฮ็ดกับเมยไปนะไม่ได้
ให้เมื่อยอยากตายพี่น้อง
มาแล้วนั้นนะ
ไอ้เพิ่นเบิ่งนะเฮ้ยเฮ็ดนาน FC เบิ่งแน่ได้จักดอกจักจู
ได้สองสามหมู่ หมู่ละสี่ห้าดอก
ขนมแข็งพี่น้องเอ้ย
เห็นกระดาษเนาะ เห็นอยู่บ่
โอ้ยแย่ดิ
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
เขาล้างอยู่มักถั่วดินไปถามเขาดู
เห็นอยู่บ่เฮ็ดนี่ อยู่ก้นกระต้าโห เจ้ามาขีดเปลือกมันใส่ทำไมเห็ดกันนี่ บ่ลายกับ อ้าวมึงเอายังมาทอดมากินอะไรนะ
หืม
เอามาถือตัง
จ้า
สามขั้นแล้วมื้อนี้
เจ้าในขั้นที่สามแล้ว
นี่พี่น้องจ้าเฮ็ดก็ได้ซ้ำเนี่ยเนี่ยจ้าเพราะเอาเยาะน้อยหนึงนะแกงใส่น้ำไม่สุก
ตายดอกมันนักอ้วน
แกงใส่น้ำไม่สุก
นี่มากเด้อ
มากบ่มากก็เก็บมาให้ละเอาเลยนะ เออ นี่ได้ดูนะข่อยเอาออกสู้ข่อยสิกินข้าว
กินกันเจ้าก็เอาไปไม่เจ้ามันเลยค่อยไปเลย
เฮ้ย
อย่าตีกัน
มีเสียบดอก
นี่เลย มาสู่
มึงเนี่ยนันล้างมาทุดินกับพ่อล้างเฮ้ยมันนั่นโลนนี่
เฮ้ยอย่าตีอย่าฮีครับบ่ได้เฮ็ดเอง
จะไม่ได้เฮ็ดเองแล้วจังเว้านะ
คันเฮ็ดเองเด้
คันเฮ็ดเองกว่านี้คันเธอไปต้มนะ
จบแล้วเจ้าหายขอโลด
มาพี่น้องจะกินข้าวเมื่อได้จะถุยยังเฮ็ดตัวแต่ตัวแต่อยู่พี่น้อง
นั่งบ่ยอม
เฮ็ดให้มันแล้วเพิ่นว่า พุ่นละพี่น้องจ้าสิไปบ้านไอซีจ้าเนาะสิไปกินหมูกระทะเนาะ
ชิมดู
ไปกินตับกับหมูกระทะจ้า
ชิมดูบ่
มีมักน้ำหวาน
ไปซิมน้ำแน่เอาบวงน้ำ
หวานหวาน
น้ำกะทิ
ให้กินน้ำแน่
บ่
เขา
ขาวมันน้อย เอาไว้ขาย
เขาขายอยู่ อืม
เจ้าได้ขายแล้วเขาเจ้า
แม่เจ็ดสอบ
<laughs> ข้าวเจ้าชอบได้ขาย7 ศพ
บ้าเขา30
อืม
เขากินแต่ได้เขากินข้าวเช้ามัน3 ศพยังเหลือ3 ศพข้าวดิ สีรอบนี้ พอดีเขาออกเลย
หมูกระทะกะสิกินประมาณตอนแรกผมจะจักบอก
แรง
3-4 โมง
ค่ำ
โอ้จางเลยน้ำยืดแล้วน้ำป่ามันคนนะฟันน้ำมันลงเลย
ที่เหลือน้ำประเดะเลย
อืม
โอ้ยขายจำมันจะพอขายอยู่บ่ จะบ่ขาดทุนบ่
ถุงละ 10 บาทเฮาบ่เฮ็ด10
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บาทเฮาเฮ็ด20 บาท
ซาบะก็บ่ได้น้ำ
บ่ได้หยัง
เฮ็ดกับปุ้นขายน่ะบ่ได้ พี่อามี่ว่าท่านกินมื้อได้แล้วบอกในเด้อว่า
อิหยัง
บ่จิคะแนนคะแนน <laughs> บ่กล้าแซด บ่กล้าแซด เนาะคันเพิ่นเบิ่งกะเอออีหลีจ้าเอาบ่กล้าแซด
เฮ็ดน้ำกระปุ้นแล้ว
บ่กินหมูกระทะ
อืม
บ่กล้าแซ่บจ้า
คนอื่นไปเต็มบกเต็มตาบัดเฮาไปนั่น หมู่ละดอก เพราะว่าเฮ็
แซ่บบ่อีน้อย
ดรอบนี้มันเฮ็ดเส้นเฮาคักแหน่ไปจนเมยก็ไม่ได้
โอ้ยจะมาเล่นลงทุนไปแล้ว
เอาก็จำนี่แล้วมันจะได้กำไร
อิ่มเลย กินแต่น้ำได้
เรา ต้องเฮ็ดสูตรละ50เนาะมันจึงสิได้เนาะเว้ย
อืม โอ้ยเมื่อยเด้ซาบาทมันเขาก็ได้อยู่บ่หมูนี่นะ
เธอ นี่คือกระปุนแฮมคืนนี่
อ่ะก็แฮมคืนเลยเขาใส่ตู้เย็นไว้แต่เมื่อวาน
เสียแข็ง
เขาใส่ตู้เย็น
อันนี้ไหน ก็เราจะถือไม่
เบา
บ่
เขาใส่ตู้เย็นแต่เมื่อวาน เมื่อย่างป้ากับบ่ได้เฮ็ดพี่น้องแต่จะสมชื่อว่าเฮ็ด จากจำเดียว
เราก็บ่ได้พากินเองเนาะ
บ่มีหมู
บ่มีก็ช่างแล้ว
บ่มีเงินจ้ะ
ช่วงนี้เกาะติดสถานการณ์ชายแดน
อืม
มันก็เลยเงียบ โอ้ย
โอ้ยเมื่อยเด้ เอาเบิ่งข้าวเลยพี่น้อง เห็นบอกอันขมาเลยนะ อยากมั่งหัวนะพี่น้อง
จะได้หมางละเธอจะว่าจากหมาง
เออ เขายิง
แก๊สน้ำตาใส่
กระสุน แก๊สน้ำตากับกระสุนยาง เนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อ ชายแดนฝั่งไทยเอา นะจ๊ะ ผ่านพ้นไปไวๆ มาเบิ่งคลิปก่อนหลายๆเนี่ย เห็นอยู่สนามบินไหมนะ
เห็น
บ้าไม่ใช่สนามบินใช่ไหม
มันเป็นห้างประเสริฐสรรพสินค้าเหรอ
แลนด์มาร์คของเพิ่น
ไม่ใช่ห้างไม่ใช่สนามบินนะ
ว่ากันไปกินหมูกระทะอยู่สนามบิน
มันเป็นสถานที่แบบพักผ่อนหย่อนใจ
คนไปหลายหลายแต่บ่ได้ขึ้นเครื่องนะเบิ่งไปเช็คอิน
แค่
เอาไปถ่ายรูป
มันเป็นสถานที่ปิกนิก ซื้อส้มตำไปนั่งกินตากแอร์
อ้าวอัน เอาหมูกระทะไปนั่งกินว่ะ
เฮ้ย ไปหากระส่วนเออสิ
รถติดว่าจันออกข่าวแล้วจนนักท่องเที่ยวนะ สิไปขึ้นเครื่องบ่ทัน
ขึ้นเครื่องนำบ่ทัน เออแต่กระโพดโพนะเว้ย
อยากซื้ออย่างนะสนามบินนะ
อยู่ยังน้ำ
อยู่จังหวัดกาดานว่าซั่นกันดาร
เสื้อฉันหมดเลย
ก่อนหา
เธอบ่ได้ขายบ่เฮ้ย
ไปยัง
เจออัน
เดี๋ยวนี้ ไป
มีชิ้น
ไปอึ
เหนียวเด้อ
มันบ่ได้ราคาอยู่ไทยได้
ราคาเท่าไหร่หรอ
120
เอาข้าวกะเอา มันใส่สบาย
มันตัวน้อยถ้าตัวน้อยซ้ำนี้พอดีอยู่
ไทย 80
ตัวใหญ่นะบ่ได้
ไทย80
มันตัวใหญ่นะซ้ำนี้มันพอดีอยู่มันตัวใหญ่หลายครับ เป็นช่วงเป็นเทียมเบิ่งเนี่ยมันใส่
น่าจะมันเป็นที่ใส่แบบนี้
เป็นพี่ใส่บ่
อันนี้กับพี่ใส่
พี่ชายกับพี่ชายน้อยของครับแต่ก่อนตัวพี่อามีชื่อหายจากเก้านะ
ตัวบักใหญ่บักใหญ่
อันมันตัวใหญ่บ่
พี่อามีบอกหรือไผวะ
ยามนี้
ครับพี่อามี่
แม่นบอก
กับ
พี่ปีใหม่พี่ปี
พี่
ปี
ใหม่บอก
ปีใหม่มาทอมสุด
ใหม่บ่
เหรอ
จากหลายคน
คือแบบนี้แหละ
จับได้อยู่ มันคอยใส่กับป้าแล้วมันสบาย มีเหลืองมีแดง มีฟ้าบ่ ฉันยังขาดชิ้นยังวะ ฉันยังได้ชี้ของเธอหน่อย
ที่อย่าง
ชี้ดำๆเท่าๆนะ
สีเขียว
ไม่ ดำๆเท่าๆ
สีเทาดำ
เท่าๆ มึงกลับมาขายต่อมึงบ่ได้นุ่ง
คนกระตุก ไปพี่น้องเอ้ย
มึงนุ่งแล้ว
อะไรนุ่งแล้วนุ่งดำน้ำพอแห้ง บ่ได้นุ่งแต่เสื้อสีชมพูบ่ได้เสื้อสีหยัง
ใช่
โอ้ยแต่ว่าคือเม็นขี้มานอยู่หม่องใด
มันขี้เจ้าของมาจัก
เอามาเบิ่งกันเด้อท่านที่เหลือเอา
เนาะพี่น้องเอ้ยไป
ตัวได้
จะติดตามคลิปหน้าไปกินหมูกระทะอยู่เฮือนไอซีพี่น้องจ้านะสำหรับ
ว่าเม็นใช่บ่
พี่อามี่ครับพ่อกาแซด คันเพิ่นเบิ่งกะ ที่นี่ได้เลือกพี่อามี่
นี่
จากคลิปหน้า สวัสดีจ้า
ฉันสิส่งมาให้เรา
เอาประกาศแช ท
ฉันสิส่งมาให้เราก่อน